มาดูวิธีปิด Antivirus ของ Microsoft Defender Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด กันนะครับ ซึ่งใช้วิธีปิดวิธีเดียวกันนะฮะ สำหรับใครที่ใช้ Windows นี่อาจจะมี ตัวนี้นะครับก็คือ Microsoft Windows Defender นะครับ เป็น Antivirus ที่ของ Microsoft ออกมานะครับ แต่ในบางครั้งสำหรับเครื่องใครที่ไม่ได้แรงมากนะครับ อันนี้ เวลาใช้งานอาจจะมีการหน่วงการช้า เนื่องจากตัว Antivirus เนี่ยมันเปิดขึ้นมา run real time ตลอดนะครับ มันจะสแกนทุกส่วนสแกนทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับผม เพื่อดูว่ามันมีไวรัสหรือเปล่านะ ก็ อันนี้คือแนะนำเฉพาะคนที่ไม่ได้ห่วงข้อมูลอะไรมาก นะครับ เพราะว่าการปิด Antivirus มันก็มี อาจจะมีส่วนที่ว่าทำให้ไวรัสมันเข้ามาโดยที่ไม่มีตัวป้องกันได้นะครับ ส่วนที่ใครไม่สนไม่แคร์คอมช้าแต่อยากจะให้คอมเร็วขึ้น ไม่ได้มีข้อมูลอะไรสำคัญระดับองค์กรขนาดนั้น ก็สามารถปิดได้นะครับผม นะอันนี้เตือนแล้วนะ ใครที่ จะปิดต้องไม่ต้องเอาข้อมูลอะไรมายัดใส่เยอะนะครับ สำหรับใครที่มี Google Drive พวก OneDrive นะครับ ก็ยัดเข้าไปใน Google Drive ดีกว่านะ อ่ะมาดูวิธีปิดกันนะครับ ก็ เข้าไปตรงที่ ช่องค้นหานะครับ พิมพ์ว่า Group Policy นะครับ G R O U อ่ะ อันนี้จะขึ้นมานะครับ Edit Group Policy เปิดมาจะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็มาตรงที่ Administrative Template ตรงนี้ครับ มาตรงที่ Windows Component เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า Microsoft Defender Antivirus ตรงนี้นะครับ เราขยายหน้าจอออกมาอีกนิดนึง เลื่อนลงมาทางขวามือนะครับ จะมีคำว่า Turn off Microsoft Defender Antivirus ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ให้ติ๊กคำว่า Enable นะครับ แล้วก็กด Apply และกดโอเคครับ ในหน้านี้มันจะทำการปิด สั่งปิด Antivirus นะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด แค่ทำหน้านี้ยังไม่หมด เข้าไปตรงที่ ช่องค้นหาอีกครับ พิมพ์ Registry Editor นะครับ พิมพ์คำว่า re เฉยก็ได้ re มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผม นะอันนี้ก็ให้เข้าตามผมเลยนะครับ เดี๋ยวนะเราจะปิด นะ เข้ามาตรงที่ H key local machine ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกฮะ มาตรงที่ folder software ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาตรงคำว่า policy นะครับ ตัว P ตัวนี้ ดับเบิลคลิกนะครับ มาคลิกตรงที่ Microsoft นะครับ ดับเบิลคลิกต่อนะ ขยายออกมานิดนึง จะมีโฟลเดอร์ Windows Defender อยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกมาครับ แต่อยู่ตรงให้เราคลิกตรงคำว่า Windows Defender นะครับ หน้าขวามือนี่เราจะทำสร้างไฟล์ขึ้นมา
Double click on that, and then finally.
ในหน้าที่นี้เราคลิกขวานะครับ ไปตรงที่ New แล้วก็ Divert สามสิบสอง bit val ตัวนี้นะครับ และให้พิมพ์คำว่า disable antivirus anti spyware นะครับ นี่ disable anti spyware กด enter นะครับ แล้วให้ทำการดับเบิลคลิกตัวมันขึ้นมานะครับ เปลี่ยนจากค่า ศูนย์ ให้เป็น หนึ่ง เลข หนึ่ง อันนี้ก็เลือกอันแรกนะครับผม ให้ติ๊กโอเคครับ เสร็จแล้วแค่นี้กาออก แล้วก็ให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากทำการรีสตาร์ทแล้ว ไอตัว Defender ตัวเนี้ยมันก็จะไม่โผล่มานะครับ นะ อันนี้ขึ้นว่า no no active antivirus provider มาละ อ่ะ ถ้ามันมันไม่โผล่มาแล้วทีนี้ มันก็จะไม่ขึ้นสแกน มันจะไม่สแกนภายหลังพื้นหลัง ทำให้เครื่องเราเนี่ยมันสามารถมีความลื่นไหลขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผม อันนี้แนะนำสำหรับคนที่งบน้อย เครื่องสเปคไม่แรงนะครับ แต่ถ้าใครเครื่องแรงอยู่แล้วแนะนำเปิดไว้เลยนะครับนะไม่จำเป็นต้องมาปิดในในส่วนนี้นะนะก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ